เต้นด้วย เอาขยะไปแลกขนม เอาขยะไปแลกขนม ยิ่งเก็บเยอะยิ่งได้ขนมเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีกับ PK.Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า วันนี้มาชมชุดเครื่องเสียงนะครับผม วอเทคนะครับ ข้างละ สิบสอง เซฟจัดงานวันเด็กของกลุ่มเอเจกนวนครนะครับวันนี้ อ่ะ
โอ้เด็กสมัยนี้กูยอม เอาเก็บขยะไปแลก
เดี๋ยวเราจะพามาดูอ่าเครื่องเสียงของวอเทคทั้งหมดกันนะครับวันนี้อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับผม
ผู้ปกครองก็แลกได้ครับ ผู้ปกครองก็เก็บได้ครับ
อันนี้ที่ต่อโหนดก็บางทีเอาไว้สำรองหนึ่งแท่นแล้วก็ปกติมันมีข้างละสิบหกข้างละยี่สิบนะครับวันนี้เขามาข้างละสิบสองนะครับผมวันนี้ อ่าพวกกับดีเจนุ้งนิกนะครับวันนี้ ส่วนเบสก็ปกติของวอเทคนะครับข้างละสิบสองอยู่แล้วนะครับที่เราทำวันนี้นะครับผม วันนี้เจอกับพี่แป้งฝุ่นนะครับ
ลูกใครเขา
อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างซ้ายกันนะครับว่าเขาใช้ระบบอะไรนะครับผม ตัวนี้ก็ข้างละสิบสองเซฟนะครับ นะครับ อ่าเป็นของวอเทคทั้งหมดนะครับผมข้างละสิบสองเซฟ ตอนนี้เราใช้ของตัวนี้นะครับเป็น ดี หนึ่ง ดี ดี สาม นะครับผม อ่ะ ขับกลางแหลมจะเป็นสามพันสองพันสี่ อาร์ เอส นะครับทั้งเซตเลย ตัวนี้จะเป็นขับเบสนะครับหนึ่ง สี่ ดี สามแท่นตกข้างละ ข้างเท่าไหร่ครับ หกสามสิบแปดนะครับส่วนมากจะเป็นเบสข้างละสิบสองเซตนะครับผม อ่า ตัวนี้นะเป็นเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วของวอเทคนะครับผม ที่ที่ใช้กันนะ ฮิตกันเยอะเสี ยงเบสนุ่มนะครับให้ให้เสียงเบสที่ชัดเจนนะครับผม
ช่วยช่วย
กลางแหลมสองนิ้วของวอเทคนะครับวันนี้
อาใครถ่ายรูปคู่กับพี่แบงค์ได้นะครับพี่แบงค์ของพับพี่ใบพลูฮาจูเมย วันดีจะคอมเมดี้ เอาขยะไปแลกขนมนะขนมยังเหลือเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะให้ความกว้างๆเขานะครับผม
ขอบคุณครับได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานอาเจกนะครับหรือเอแจ็คทุกคนรวมไปถึงศิลปินเราบรรดายูทูบเบอร์เราบรรดาศิลปินเน็ตไอดอลขอบคุณพยานนะครับ ผู้ที่พักอาศัยอยู่ด้านข้างๆที่เรารบกวนใช้เสียงนะครับมาตลอดทั้งวันขอบคุณทีมงานชอชอเจริญซาวนะครับผมเวทีฉาบไฟแสงสีอลังการนะครับใครที่มีงานครั้งคราวใดก็อย่าลืมนะครับเรียกรับใช้ได้นะครับขอบคุณทีมงานดีเจน้องนีนุชน้องนะฮะ ดุกนิกนะครับแล้วก็น้องแบงค์ทองครับนะฮะเราบรรดาก้องละเมอนะฮะเสือดุสิตน้องออยรอยจูบนะครับและเหล่าบรรดาพี่ๆตัวลายทุกคนนะครับรวมไปถึงน้องๆทุกคนที่มาร่วมสนุกกันในค่ำคืนหรือวันนี้นะครับก็ขอให้น้องๆเด็กๆทุกท่านนะครับเป็นเด็กดีของสังคมเป็นเด็กดีตลอดไปเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับนะฮะก็ขอให้เป็นอนาคตที่ดีนะฮะของชาติอย่าเดี๋ยวมันอยู่แย่งขาด นะครับเป็นอนาคตที่ดีของชาตินะครับตลอดไปขอบคุณทีมงานไลฟ์สดนะครับนะฮะจาก คุณเอ็ม เดี๋ยวทีมงานอะไรวะคุณลืมอ่ะ ตาก็ไม่ค่อยดี